สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมโชว์รูมสาขาภูเก็ตของเรานะครับ โชว์รูมของเราเข้ามานะครับ จะแบ่งเป็น สอง ฝั่งฝั่งแรกที่จะเจอก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็นฝั่งของโรงแรมนี่นะครับ จะเป็นชุดผ้าปูสีขาวนุ่มๆนะครับ จะเป็นสไตล์โรงแรมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทสวีทอพาร์ตเมนต์หรือว่าใช้เองส่วนตัวถ้าชอบเครื่องนอนแบบโรงแรมที่เป็นสีขาวนะฮะเป็นฝั่งนี้เลยนะครับผ้าขนหนูจะปักโลโก้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับเราก็จะโชว์ในส่วนของตัวของที่นอนที่เป็นลายริ้วแบบโรงแรม ตัวของฐานเตียง แล้วก็ตัวของ topper ตัวของหมอนนะครับ ให้ลูกค้าสามารถสัมผัส feel แบบโรงแรมได้เลย วัสดุนะครับก็จะนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ เรามีตัวอย่างให้คุณลูกค้านะครับ สามารถสัมผัสได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องนอนแบบโรงแรมก็โซนนิ่งนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวของพวกกระดาษทิชชู่พวก amenity set นะครับสบู่แชมพูหมวกอาบน้ำนะครับ สามารถดูว่า reference ของเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของผ้าขนหนูทั้งหมดของเรานะครับ มีผ้ารองกันเปื้อนขายดีมากๆ จะเป็นกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็หนาถึง สอง ชั้นทีเดียวนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นตัวของ Home Use ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดผ้าปูนะครับ เส้นด้ายสูงๆ ตัวนี้จะผลิตจากเปลือกไม้นะครับ หรือเซลลูโลสของเปลือกไม้ หรือเรียกว่าผ้า Tencel นั่นเองนะครับ ขายดีมากนะครับ มีคนถามเยอะนะครับ ว่าตัวผมเองใช้ที่นอนรุ่นไหนใช้รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้หนา สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็บอกว่า the best เลย ขายดีมาก ถ้าใครมีโอกาสได้นอนรุ่นนี้นะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ติดใจทุกคนนะครับ เป็น Pocket Spring นะครับ เป็นสปริงอัจฉริยะนะครับ เวลานอนพลิกตัวคนข้างๆจะไม่รู้สึก ตอนนี้ก็กำลังจัดโปรพิเศษนะครับ ฝั่งนี้ก็จะโชว์ที่นอนหลากหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว feel ของยางพารา ใครที่ชอบ feel ยางพาราจะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเป็น Pocket Spring เหมือนกัน แต่ว่าเราจะทำเป็นแบบมี top ด้านบนนะครับ สีสวยนะครับ ดู luxu มาก ถ้าเข้ามาในโชว์รูมของเรานะครับ ก็จะเห็นสินค้าหลากหลาย อย่างที่ลูกค้านะครับ มาแล้วเหมือนนอนอยู่โรงแรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้เองส่วนตัวโรงแรม รีสอร์ท สวีทอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็เข้ามาชมที่โชว์รูมของเราได้นะครับ ได้สัมผัสสินค้าจริงๆ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถเข้ามาในช่องทางต่างๆ ของเพจเราได้เลยนะครับ มาที่ ไลน์ Official หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สอง นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวของโชว์รูมของเราอยู่ตรงเส้นบายพาสเลย ตรงสยามนิรมิตมาประมาณ ห้าร้อย เมตรฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเห็นป้ายอันใหญ่เลยนะฮะ เข้ามาได้นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ